ตอนนั้นเลาได้
นั่งพักกันอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะเวลาพักเบรกกินกาแฟจ้ะ เออ ก็เลยนั่ง
14,000 นี่ล่ะ
คุยกันเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสุผู้สุคนนะคะเนาะ
หักภาษี เขาเอาให้อยู่ได้นั่นล่ะ
อะฮะ
แต่ว่าแม่ยายทองได้14,000เลาสามารถไปขอเงิน bostøtte ได้เดะ
เงินอิหยังเกาะพี่
เงินที่ว่าเช่าบ้านแหมเขาช่วย
อ๋อเอออ๋อเงิน
เราได้เรา
støtte
เออเพราะว่าเราได้ต่ำกว่า15,000เขาช่วย
ja ja โอ้โทษทีเด้อเครื่องซักผ้าดัง <chuckles> จ้ะ
เราได้ต่ำกว่า15,000เขาช่วย
อ๋อเงิน støtte น่ะนะ
เออ
เออ หมายถึงว่าถ้าต่ำกว่า15,000ช่วยจ้ะ
เพราะว่าเอื้อยตอนนั้นเอื้อยได้ ช่วย
อะฮะ
เขาสิช่วยให้มันขึ้นเป็น17,000หมื่นหยังไปจั่งซี้
จ้ะ
คนสิสามารถอยู่ได้คือ17,000
อ๋อเขาคำนวณออกมาแล้วอะฮะ แล้วถ้าเกิด
เขาไปขอก็ได้
แล้วถ้าเกิดคนเป็นหนี้หลวงอิหยังอยู่จั่งซี้ ถ้า ถ้ายังบ่พังชนเขาก็สิบ่หักแม่นบ่พี่รึจั่งใด
บ่เขาบ่หัก
พอเริ่มพังชน
ฟังชุนปุ๊บหักเลย
ติที่ยายทองถูกหักติเขาเลยรู้
หักในฟังชุน
ติ
พอเรา67ปุ๊บเขาหักเลย
ที่เลาเป็นหนี้หลวงไว้นั่นน่ะ
แม่นเป็นหนี้เขาอีก300,000พู้นน่ะเขาก็หัก
ป๊าด
หักจนตายน่ะแต่เขาก็หักส่ำเขาบ่ได้หักหลายเพราะว่าเดี๋ยวเราสิบ่มีกิน
เออๆๆ
หักเดือนละ2,000 2,000
อ๋อเขาก็หักแบบเขาก็คิดว่าอัน limit คือไว้ให้เลากินอยู่จ้ะจ้ะ
เออไว้ให้เลากินหัก18,000หักไปสองเลาเหลือ16,000แม่นบ่ล่ะ
เออๆ
ไอ้ภาษี เพราะว่าภาษีมันก็ต้องเสียแม่นบ่
จ้ะ
จั่งใดจั่งใดมันก็ต้องเสียอยู่แล้วล่ะภาษี
เออๆเออ
10%นี่ล่ะ
อะฮะ
10%บัดนี้เงินเลา16,000เลาสิเหลือเท่าใดล่ะ
จ้ะๆจ้ะ อันนี้ก็มานั่ง
เขาก็หักตั้ง หักภาษีตั้งแต่18,000พู้นล่ะ
จ้ะ
สมมุติ18,000นี่10%เลาสิถูกหัก
อือฮึ
บัดนี้เขาก็มาหักหนี้2,000
จ้ะ10%ก็บ่เท่าใดดอกภาษีจ้ะ เสียบ่อยู่แล้ว
เอา 10%ก็10,000ก็ 1,000
บ่แต่ 10 18,000นี่หมายถึงก่อนภาษีเหรอที่เราได้
แม่น
อ๋อ 18,000นี่ก่อนภาษีโอเค
แล้ว แม่นแล้วเขาก็มาหักภาษีเลาอีก
เออ
กับป๋าเล็กได้
10 10% 10%ก็ส่ำตีซะร้อยละ10
เออ
ร้อยละ10พันละร้อย
อืม
หมื่นละพัน
อืมกับป๋าเล็กก็ได้
เออ หมื่นละพันเลาก็เสียภาษีบ่ถึง2,000เลาก็สิเสียภาษีประมาณ 1,800ถ้าแม่นเออ
อืม การป๋าเล็กกัน
1,800 1,800ถ้าเราได้ 1,800เราก็สิเหลืออยู่อั่น หลังภาษีก็สิคือจั่งเจ้าว่าล่ะก็สิเหลืออยู่ประมาณ1,600เออ
16,000
เออ16,000เว้าผิดเออ16,000 16,200ประมาณนี้เออ16,000แล้วทีนี้เขาหักค่าเงิน
อืม หักหนี้ 2,000
หนี้อีก 2,000ก็สิเหลือ14,000
อืม
เออ เลาก็สิเหลืออยู่14,000คันว่าซั้นเออ
อืม
แต่
เพราะว่า
14,000ก็น้อยน้อยกว่า15,000ที่เจ้าบอกแม่นบ่
อืม
14,000ก็น้อยกว่า15,000ที่ว่าเราสามารถไปขอเงิน støtte
อืม
เงิน støtte ให้เขาช่วยเหลือค่าเช่าบ้านค่าหยังได้จั่งซี้แม่นบ่
ขอได้
เขาก็อ๋อไปขอได้เขาก็สิช่วยตามที่ว่าเขาก็สิคำนวณเบิ่ง
อืม
ประมาณนี้อือฮึ
เขาต้องเบิ่งว่าค่าเช่าบ้านเลาเท่าใด
จ้ะๆอะฮะ ก็ดีอยู่เดะล่ะพี่คันว่าจั่งซั้นเออ
เขาก็เบิ่งว่าอั่น เราสิอยู่รอดบ่เราสิได้กินนั่นกินนี่บ่อย่างป๋าเล็กนี่คันไปขอเงินค่าเช่าบ้านเขาให้
เออ
แต่เลา ผู้สาวเลาจ่ายนั่นแหม
อะฮะ
ผู้สาวเลาจ่ายค่าเช่าบ้านแหมเลาเลยบ่ได้จ่ายบัดเลาก็เลาได้10,000บัดเขาก็หักภาษีเลา1,000เลาก็ได้9,000ทุกเดือน
เออๆ อ๋อนี่ไอ้ของป้าเล็กนี่9,000นี่คือ คือหลังภาษีคือก่อนภาษี
เอาไอ้ อันเลาได้10,000แล้วเขาก็หักไป1,000เลาเลยเหลือ 9,000
อ๋อก็เลยเหลือ 9,000อ๋อยังก็9,000นี่คือหลังภาษีแล้วจ้ะ
อืม
คือของเรานี่สามารถไปขอเงิน støtte
ได้
ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันได้น้อยแรง
อืม
เออ แล้วขอบ่บัดทีนี้
เลาบ่ขอหยังว่าผู้สาวเลาอั่น
อ๋อเราขี้คร้านไปยุ่ง
จ่าย ผู้สาวเลาจ่ายค่าเช่าบ้าน
เออ อะฮะๆอะฮะ
เราก็เลยบ่ไปนั่น พอขอเราต้องมีรายรับเดะมีต้องจ่าย ค่าเช่าบ้านอีหลีเดะว่าจะไปขอเขา
เออๆ
จั่งไอ้พี่สาวไอ้เก๋น่ะว่าไปอยู่เมืองไทยบัดนี้เขาจ่ายเงินให้ เขาจ่ายให้เท่าเดี๋ยวนี้เพราะว่า ค่าเช่าบ้านค่าหยังเขาจ่ายให้เท่าเดี๋ยวนี้ที่มันอยู่เมืองไทยน่ะ
เออ
บัดนี้แต่เขาสิเรียกคืน บัดเจ้าของบ่ได้อยู่ประเทศนี้แล้วแม่นบ่ล่ะ
เออ
เขาก็คอยพู้นแหล้วมันพังชุนพู้นแหล้วเขาก็หัก
อ๋อเหรอ
คันบ่มีรายได้เขาหักเขาก็
อ๋อๆเขามีจดหมายมาอยู่แม่นบ่เขามีจดหมายมาบอกอยู่คือกัน
เขาบ่เขาบ่ทันรู้ว่ามันไปเมืองไทยมันต้องแจ้งเขา
บ่
เขาบ่ทันรู้
อ๋อแต่เขาก็ยังจ่ายให้คืออยู่คือเก่า
จ่ายคือเก่าเขาบ่รู้เดะ แต่ว่าคันเขารู้นั่นเขาสิเอาคืน มื้อใดเธอมาเฮ็ดงานมีเธอมีรายได้ฉันหักเธอทันที
บ่ถ้าแกบ่ไปแจ้งในเมื่อแกบ่ได้แจ้งออกจาก
บัดนี้
แค่แกไปเมืองไทยซื่อๆที่อยู่แกอยู่นี่หลวงบ่สามารถสิเฮ็ดหยังได้พี่น่ะแบบนั้น
ก็นั่นล่ะปีหนึ่งนี่ล่ะปีหนึ่งปุ๊บนี่ล่ะ ปีหนึ่งปุ๊บถ้าแกบ่นั่น
บ่กลับคืนมาหั้นติ
อืม
อ้าวแต่แกไปโดนแล้วแม่นหรือพี่มันเกินปีบ่แม่นหรือ
สิพอปีเดือนหน้าล่ะไอ้เก๋ว่า
อ้าวเหรอ
อืม
เพราะว่ามันต้องมีการแม่นถ้าก็บ่แจ้งมันก็คือจั่งเรา reiser ธรรมดาแหมพี่ เออ
ก็นั่นล่ะ
เออ
เขาก็จ่ายเงิน ค่าเช่าบ้านเงินลูกเงินเต้าก็ได้ แต่ปีหนึ่งนี่ถ้าบ่มีหยังเคลื่อนไหว
เออ
อืม เขาอาจสิเอิ้นเขาไปโน่นนั่นนี่หยังก็บ่รู้ล่ะแต่ว่าปีหนึ่งจะเขา บัดนี้
แต่ว่าบักที่เป็นฝรั่งนั่นแกเอาไปนำบ่รึจั่งใดบักลูกครึ่งแหม
บ่บักน้อยมันก็อยู่นำพ่อมัน
อ๋อแกไปพู้นแกเอาบักน้อยไว้ถิ้มไว้นี่เลยอะฮะ
แต่อีน้อยๆ
อ๋อแสดงว่าเงินลูกเขาแกรึเขาพ่อบัดทีนี้
เงินอีน้อยๆหรือเงินบักหล้านี่
บ่เงินอีน้อยๆมันบ่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอันพ่ออัน
บ่อีน้อยๆมันอยู่นี่มันได้อยู่เดะ ได้อยู่เดะอยู่นี่ เด็กน้อยเกิดอยู่นี่ต้องเข้าใจบ่ พ่อไสก็ตามเด็กน้อยเกิดอยู่นี่
เอาติ ติ เอาซั่น
พ่ออยู่ประเทศใดก็ตามเด็กน้อยเกิดอยู่นี่ได้ถึง18ปี
เอาเหรอ เอาเหรอเอาก็บ่รู้เอาโอเคโอเคเดี๋ยว เนาะแสดงว่าแกก็ยังได้เงินลูกอยู่คือกัน
เพราะว่า ได้เงินลูก
เออ
ได้เงินลูกอยู่บัดนี้ แต่ว่าคัน บัดนี้ค่าเช่าบ้านเขาก็ยังจ่ายให้เดือนหนึ่ง มันตก40,000หมุนรวมทั้งเบิดมันได้แล้วบัดทีนี้ ถ้าบ่อยู่แล้วเอาเงินค่าเช่าบ้านเขาไปกินซื่อๆนั่น คันมาทำงานมื้อใดเขาก็ เรียกคืน
เออ
เขาก็หักแต่ว่าคันบ่ได้มาก็แล้วไป แต่พู้นแหล้วของชุนพู้นแหล้ว เขาก็หักเอา
เออ แต่แกมีพาสปอร์ตของ norway บ่ทีนี้
บ่
ถ้าแกบ่มี มันก็สิลำบากอยู่แล้วหลายอย่างอยู่ข้อยคิดว่านะ ถ้าบ่ถ้าว่าอันถ้าออกไปแล้ว6 เดือน ข้อยคิดว่าบ่น่าสิกลับคืนมาได้พี่ กฎหมายมีนะ
อืมบ่รู้มันจั่งใด
เออ เพราะว่าไอ้อันนี้ที่ไอ้เพราะว่าข้อยคิดว่าเดนมาร์กกับ norway กฎหมายก็สิบ่ห่างๆกัน เพราะว่าถ้าคุณไม่มีพาสปอร์ตของอีโอปา ถ้าคุณออกจากประเทศเกิน6 เดือน ถ้าคุณบ่ฟ้าวเข้ามา คือคุณต้องเสิร์กใหม่แล้ว
เขามาได้อยู่บักโกมันไปเป็นปีก็เข้ามาได้แต่ว่ามันสิมีลักษณะแบบใดก็บ่รู้แต่ว่าบักโก้ที่มันไปตอนนั้นมันก็ไปเป็นปีมันก็คืนมาได้แม่นบ่ล่ะ อิหยังเขาจะมีทุกอย่างที่ว่าอีเบอร์ personnummer อิหยังเขาอยู่นี่เบิด
เออเออ
คือคนถูกส่งกลับล่ะไอ้เหมียวน่ะที่ถูกส่งกลับเรื่องผัวน่ะ
เออ เออ
กลับมา personnummer ธนาคารมันถูกส่งไปปีหนึ่งเนาะ
เออ
มันกลับมาก็ใช้อิหยังอย่างเก่าเลย
อะฮะ ถูกส่งกลับไปเรื่องหยังพี่เพราะหยัง
เอาส่งกลับก็อยู่บ่ทันได้ได้เลิกกับผัวนั่นเด้
เอาอันกลับมาหมายถึงแต่งใหม่รึกลับมาซื่อๆอ๋อที่กลับมาน่ะมาแต่งใหม่
มาแต่งใหม่ตอนนี้มาแต่งใหม่ มาแต่งใหม่
ก็ใช้อัน personnummer คือเก่า
ใส่อันเก่า
อะฮะ
ออกไปปีหนึ่ง
เออ
เพราะว่าคนใดที่อยู่บ่ได้นะเขาสิส่งกลับออกไปปีหนึ่งแล้วก็ถ้ามีผู้ชายการันตีสิแต่งกับเธอก็มาใหม่ได้จั่งซี้นะ
ใช่อันนี้คือใช่เดนมาร์กเหมือนกันตอนที่ข่อยมาน่ะคือข่อยว่าทันได้แต่งเขาบอกเลยว่าเจ้ามาเจ้าเข้าประเทศข่อยจักเดือน ถ้าเจ้า เขาบอกว่าถ้าเจ้าเข้ามา6 เดือนเจ้าก็ต้องออกไป6 เดือนเจ้าจึงสิเข้ามาใหม่ได้ เออ เข้ามาใหม่ได้ก็คือกับคนที่ใหม่นั่นล่ะที่เขาการันตีเฮาคืนมาคือเก่าพี่
อืม
เออเขาถึงเข้ามาได้ถ้าบ่ซั้นเขาก็เข้ามาบ่ได้พี่
แต่กรณีไอ้ลอลามันอาจจะ
เออ
มันมีลูกอยู่นี่น่ะนะ
ไอ้
มันอาจสิมาหาลูกมันได้
บ่ พี่ อันนี้คือเฮาเว้ากันน้องสาวข่อยอีกคนอยู่ออสเตรีย
อืม
มันก็มีลูกครึ่งเหมือนกัน
อืม
ลูกครึ่งด้วยนะ
อืม
ของไอ้ลอล่าก็มีลูกครึ่งคือกันคนนึงแล้วก็มีลูกติดมาอีกสองคนแม่นบ่ล่ะเออ
อืม อืม
ก็คือมาถึงสิมาได้ก็สร้าง ลูกก็จะต้องทำเรื่องเข้ามาเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันทำเคยบอกกับมันแล้วว่ามึงเป็นหยังคือบ่เปลี่ยนพาสปอร์ตไปเลย เออมึงจังสิได้แบบอยากเข้ามาก็ได้เข้ามาง่ายบ่ต้องมายากให้การันตรงการันตีตัวนั้นตัวนี้ คือมันจังใดก็ต้องทำ คือมันเข้าง่ายมันเข้ามาง่ายเพราะเรามีลูกมีอะไรไงเขาเป็นแม่มายามลูกเราประวัติเขาก็เคยอยู่นี่อยู่แล้วมันมาได้แต่คุณก็ต้องทำเรื่องอยู่ดี
อืม อีน้อยๆก็ไอ้อีน้อยๆก็ใน ได้กินเงิน แต่บ่ได้ไปบ้านหาเกณฑ์ คันบ่ได้ไปบ้านหาเกณฑ์สมมุติว่าไปบ้านหาเกณฑ์ก็กินเงินแบบหนึ่งเดะ
เออ
สมมุติเด็กน้อยบ่ได้ไปบ้านหาเกณฑ์ก็ได้กินเงินแบบหนึ่ง
เออ แต่ของข่อยน่ะอันตอนนั้นเนาะคือกรณีของข่อย ข่อยบัดมาแค่14มื้อ
อืม
แล้วข่อยก็กลับตำรวจก็เลยบอกว่าอ๋อถ้าเจ้าอยู่14มื้อบ่ถึง3เดือนเนี่ยเจ้าก็ออกจากประเทศแค่3เดือนเจ้าก็กลับมาใหม่ได้
อืม
ข่อยก็กลับไปอยู่บ้านแค่3เดือนแล้วผัวข่อยก็เดินเรื่องเอามาแต่งเลย เออ
อันนั้นกรณีที่เราบ่เคยอยู่อันนี้มันได้ไอ้นี่อยู่แล้วน่ะนะมันได้ไอ้หยังก็อบคุณธนสาวีซ่าถาวรอยู่นี่เห็นบ่ล่ะ
เออ
อืม
แม่นวีซ่าถาวร
มันอาจสิไปแจ้งทางอัน สถานทูตไทย เขาไปแจ้งทางสถานทูตไทยบ่ติดภาระโน่นภาระนี่
เออ เออจังซั่นนั่นน่ะถึงคือมันต้องทำมันต้องทำเรื่องไงพี่
อืมมันอาจสิได้ อืม
ถ้าคุณไม่ทำเรื่องเลยคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาได้
มันอาจจะนั่น
สิ permanent ก็สร้างน้องสาวข่อยนั่นผัวมันยังเป็นตำรวจตัว ผัวแต่หมายถึงคนที่เขาสิเลิกกันดอกว่าเออ
ก็นั่นล่ะ แต่ละประเทศมันบ่คือกันเดะสวีเดนนี่ก็บ่คือ สวีเดนโตไปอยู่ปีที่สองนี่โตเฮ็ดพาสปอร์ตได้เลย
เออ
norway 7 ปีจั่งเฮ็ดได้เห็นบ่สวีเดน
เดนมาร์กก็7ปีคือกันเออ
อือ สวีเดน2 ปีเฮ็ดได้แต่ละประเทศมันก็บ่คือกัน
อือฮะ แต่มันบ่ค่อยแตกต่างกันดอกพี่สิอยู่ระยะนี้ล่ะ เพราะว่า เพราะว่าข้อยฟังพวก YouTube เมียฝรั่งเอามาเว้าผู้นั้นผู้นี้ มันสิคล้ายๆกันบ่ไกลกันดอกอย่างกฎอย่างดีก็แค่อันนี้ซื่อๆว่าแค่2ปีขอได้เร็วกว่าหมู่เฮาแค่นั้นเอง
อืม
แต่ไอ้กฎพวกอันบางเที่ย
ขนาดคน norway ไปอยู่ปีหนึ่งไปอยู่นั่นมันก็ต้องออกไปคือกันจั่งเอื้อยนี่สมมุติว่าใช้พาสนอเข้าไปเมืองไทยเนาะ เอื้อยก็ต้องออกนอกประเทศไปประเทศลาว
เออ
แม่นบ่ล่ะใช้ไปประเทศลาวจั่งกลับเข้ามาใหม่
เออ เออ
อืม คันเราใช้พาสปอร์ตของต่างชาติเข้าไปน่ะ
เออๆแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ออกยากพี่ อันเขาให้ไอ้ไปนั่นเลย
ไปสถานทูต
ไปขอเลย เออแล้วไอ้หม้องที่ขออันมีแต่กี้ต้องแล่นลงกรุงเทพอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้มีหลายหม้องพี่เห็นบ่มันคืออิหยังมันก็เจริญขึ้นสารพัด
อืมแต่กี้พาสปอร์ตเรายังมาเฮ็ดกรุงเทพ
ใช่เพราะข้อยถึงได้บอกว่ามันจั่งใดก็ช่างพี่อยู่ดีๆเจ้าสิเข้ามาบ่ได้ดอกเจ้าต้องเดินเรื่องไว้เจ้าต้องเฮ็ดเรื่องไว้ คือจั่งเจ้าบอกล่ะอาจสิไปแจ้งอิหยังกงสุลไว้ว่าอัน คือเข้าบ่ได้เด้ออิหยังซี้นะ
โอ้ของบักโก้นี่ของบักโก้โควิด ของไอ้เหมียวก็โควิดเออๆคิดออกแล้วคิดออกแล้วอืม
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ข่อยบอกแล้วมันต้องมีข้อล่ะพี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าออกไปโดยบ่ได้แจ้งจั่งซี้ สิเข้ามาจั่งซี้เจ้า
แต่ว่าสำคัญที่ไอ้ มันเข้ามาได้อยู่แต่ว่าสำคัญที่ว่าเงินน่ะ ที่ว่ามันกินของเขาน่ะแล้วมันบ่ได้จ่ายเดะ
เออ
เงินเข้าแบงก์มันบ่เดือนละ40,000จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ตอนเนี้ยเออ
เออเพราะว่าค่าไอ้
เออ
รายละเอียดมันเดือนหมื่นกว่าแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
แล้วค่าอีน้อยๆค่าหยังต่อหยังบ่ล่ะ
อือฮึ
แล้วมันบ่ได้ใช้เงินตรงนี้เดะมันเอาไปใช้เมืองไทยจั่งซี้นะ
เออๆ
บัดนี้เขาก็บ่ได้ว่าหยังเขารู้เขาก็บ่ได้ว่าแต่กลับมาต้องมาหาเงินใช้
เขาจ่ายตามกฎ เออ
กลับมาก็ต้องมาหาใช้เขา
อะฮะ
คันเจ้าของทำงานเขาก็หักเอาจั่งซี้นะ
จ้ะโอ้แกก็บ่หวังแกก็คิดว่าบ่หวังสิกลับมาอยู่เมืองไทยโอ้เมืองนอกอีกแล้วล่ะ
เออ คันบ่หวังกลับมาแม่นบ่ล่ะบ่หวังกลับมาปุ๊บ
ถ้าแกไปจั่งซี้
พอฟังชุนแม่นบ่ ฟังชุนอยู่เมืองไทยเราเงินเดือนเราก็ได้นิดเดียวแม่นบ่ล่ะ คันอยู่นี่ สมมุติว่าแกได้หมื่นจั่งซี้เนาะ คนเคยอยู่เนาะ คันแกได้หมื่นจั่งซี้เขาก็หัก
ก็แกข้อยคิดว่าแกก็สิปล่อยเขาหักล่ะพี่เพราะว่าแกอยู่พู้น อั่นช่วงที่ว่าแกได้เดือนละ40,000 40,000นี่โอ้มันเหลือกินเด้อพี่อยู่เมืองไทยแล้วผัวเขาก็มีร้านซ่อมรถนู่นนี่นั่นแม่นบ่รายได้มันเข้าทุกมื้อนี่พวกร้านซ่อมรถ
อืม แต่ว่าภายในปีหนึ่งนี่มั้งเขาก็สิตรวจสอบ เพราะว่าไอ้ คนหนึ่งที่มันหนีไปอั่นอยู่อิหยังก็โตได้เบิ่งข่าวบ่ที่มันไปสเปนแหมคน norway นี่ล่ะ
บ่ได้เบิ่งว่ะพี่เออเป็นหยัง
มันกินเงินป่วยแล้วมันไปสเปนแล้วบัดนี้อั่น
เออ
เพราะนั้นเขาก็เรียกคืนเบิดเงิน
แม่นบ่
เขาบ่ให้ออกนอกประเทศเนาะ คือจั่งไอ้ลอล่าจั่งซี้แหละบ่แม่น
เพราะว่าป่วยแม่นบ่ล่ะเออ
ไอ้ลอล่านี่กรณีที่ว่าลูกก็อยู่นี่อิหยังจั่งซี้ ออกนอกประเทศบ่ได้แจ้งเขาเดะนับเขาบ่รู้เดะ
ก็จั่งอ้าวบ่รู้เหรอ
อืม นับบ่รู้เขาก็ ถึงเดือนมาเขาก็จ่ายส่งไอ้เมลิคอตไปให้เขาเขาก็จ่าย
อ้าวผู้ใดส่งให้ล่ะ
โอ้ยเขาก็สิเฮ็ดเป็นตั่วเนาะไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งมุ่นเด้คนที่เฮ็ดช่วยเขาน่ะ
เออ เออๆ
ไอ้หนึ่งมันเก่งเรื่องพวกนี้คือหยัง
เออๆๆ
ส่งเมลคอตเมลคอตไปทุกเดือนทุกเดือนที่ว่านั่นเพราะว่าเราต้
เออๆเออ
องนั่นกับนาบแม่นบ่เขาบ่ได้เอิ้นโตเราไปเดะ
เออ จ้ะ
คันเอิ้นโตเราไปนี่
บ่จริงๆ จริงๆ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 แล้วพี่ ข้อยบ่รู้นะในลักษณะในลักษณะไอ้พวกนี้น่ะจริงๆแล้วพวกนาบเขาสิเอิ้นมืดเตออยู่ตลอดนะพี่
อืมแต่ว่านี่บ่ได้เอิ้นบ่เอิ้น
เออก็งงว่ะเออ อืมเนาะอัน พ่อแม่พี่น้องอันนี้นั่งโซเลอันพวกชีวิตสายฝอเนาะนั่งโซเลกันผู้นั้นใช้ชีวิตแบบนั้นแบบนี้จั่นบ่รู้ว่าอั่น ถ้าเกิดอัน สายฝออยู่เมืองนอกฟังอยู่ก็ฟังเอาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ทั้งเรื่องดีเรื่องบ่ดีเนาะค่ะเนาะนั่งโซเลกัน จ้ะ ก็เว้าซะง่ายๆบางเรื่องก็ เฮ็ดกันบ่ถูกแต่ว่าก็ มันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลของเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เขาเจ้าดำเนินชีวิต บางคนก็สิคิดว่าได้เงินก้อนนี้ไปใช้ก่อนบ่ได้สนใจว่ามื้อข้างหน้าสิเป็นจั่งใดไว้ว่ากันอีกเที่ยหนึ่งจ้ะ ก็เดี๋ยวมันสิยาวไปเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมีคอมเมนต์หรือมีความคิดแบบใด ในการ ไอ้ พวกบรรดา สายฝอเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ กำลังใจมาตลอดเนาะค่ะเนาะให้การรับชมมาตลอดเนาะค่ะเนาะขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปนะคะเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ